สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ รุจิchannel วันนี้นะครับ เตรียมตั๋ว <laughs> รถมารับแล้วครับ วันนี้เตรียมตั๋วตี้จะไปทำงานตี้วัดพระธาตุดอยสุเทพ วันนี้ก็ไปปรับพื้นที่ครับ ปรับพื้นที่วัดพระธาตุดอยสุเทพครับ วันนี้ก็เตรียมตั๋วรถตั้งแต่เช้า เดี๋ยวจะเดินทางละ เพราะว่าต้องขึ้นดอยนะครับ วันนี้ยังแถมไก๋ วัดพระธาตุดอยสุเทพวันนี้นะครับ วันนี้เอารถวัดพระธาตุมาฮับนะครับ มูลนิธิวัดพระธาตุดอยสุเทพ วันนี้ E55Z ครับ Bobcat E55Z ลุยงานบนดอยแถมวันนึ่งนะครับ อันนี้ก็ปอบ้านล้านนา <laughs> ติดต่อได้นะครับ เบอร์โทรตรงนี้ <laughs> Bobcat ติดตามที่รุจิchannel นะครับ รุจิchannel โอ้โห เจ้าแมว <laughs> น่ารัก น่ารักนะครับ วันนี้ดูพลขับก่อน <laughs> โอ้ วันนี้พลขับของเฮามาเช้าแต่เช้าเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ สวัสดี สวัสดี <laughs> นี่แหละครับ มูลนิธิพระบรมธาตุดอยสุเทพนะครับ วันนี้รถรุ่นเดียวกับผม แต่อันนี้เปิ้นเป๋นช่วงใหญ่ ช่วงนี้จะกว้างนะครับ รถจะกว้าง ใส่ได้สบายๆ นะครับ <laughs> ขึ้นเหลือเฟือ เหลือเฟือ <laughs> ครับ เดี๋ยวก็เจอกั๋นบนพระธาตุตี้หน้างานนะครับ เจอตี้หน้างานแถมกำนึ่ง วันนี้ <coughs> จะออกเดินทางแต่เช้า เดี๋ยวเสร็จภารกิจนี้จะเข้าโคกหนองนาที่แม่วางแล้วครับ ก็คงจะไปช่วยตรงนี้อีกวัน แล้วก็ช่วยหมู่บ้านขุดเรื่องของประปาหมู่บ้านนะครับ อีกวันหนึ่ง ก็วันจะเสร็จบ่เสร็จโห หลังจากนั้นก็จะเข้าแม่วางแล้วครับผม ณ ตอนนี้นะครับ รถพร้อมที่จะเดินทางไปดอยสุเทพ ถ้าจะใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ รุจิchannel นะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้ครับ สั้นๆ ครับ สวัสดีครับผม ตอนนี้ขึ้นเรียบร้อยครับ พร้อมจะออกเดินทาง ไปพระธาตุดอยสุเทพครับผม เจอกันที่บนพระธาตุครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้มาถึงหน้างานแล้วครับ วัดพระธาตุดอยสุเทพ โอ้โห ลงบันได <laughs> ข้างล่างเลยครับ <laughs> เดินลง เดินลง นี่เนี่ย รถแมคโครปรับวันนั้น <sighs> เนี่ยฮะ แต่ตอนนี้มัน เนี่ยมันสูงมาก นี่บันไดนะครับ บันไดด้านหลัง แต่เราจะต้องปรับ ตอนนี้เราต้องปรับตรงนี้ครับ ตรงนี้ออก นะฮะ สูงข้างบนมันนะ มันบ่หันละข้างบนนั่นนะ มันติดตรงนี้ ต้องเอาตรงนี้ออกนะ เอาออกแหมประมาณเป็นเมตรนะครับ โอ้โห รถอยู่ข้างล่างนู่นนะครับ โอ้โห เดินลงแทบจะไม่ไหว เดี๋ยวก่อน <laughs> เตียวลงผ่อบ่ได้ มันจะผะเลิด โอ้ย ดีฝนบ่ตก วันนั้นมันมีฝน โอ้ย รถจอดข้างล่าง ค่อยๆ ขึ้นมา เราจะปรับข้างบนลงมาครับ <laughs> ปรับข้างบนลงมา <laughs> โอ้ น่าจะเอาคันนี้นะ คันนี้ใหญ่ดีอะ <laughs> มาได้เลย โอ้ เอาเนาะ JCB เนี่ย โอ้ แคท <laughs> โอ้ แคทยังขึ้นมาได้เลย โอ้ย มันสูง <laughs> เปิงตุ๊เปิ้นว่า โอ้ย อย่าขึ้นมาเนี่ย <laughs> โอ้ ขนาดเตียวนี่ยังจะยวะเลยนะ <laughs> เดี๋ยว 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 เตียวยังจะมื่นแล้ว <laughs> เอา เอานะครับ ถึงหน้างานเรียบร้อย เดี๋ยวเจ้าแมวป่าจะทำงานต่อครับ โอ้ ตัวนี้ก็แคทของเปิ้นก็มีนะครับ แต่มันขึ้นมาได้ <laughs> โอเคครับ ลงมือทำงานครับ อิดแถมเมาะ ลงนี่บ่ปออิดแต่ใด ตอนขึ้นมาได้ ครับผมก็ขอขอบคุณ กับทุกท่านครับ FC ทุกท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด Subscribe นะฮะ เพื่อเป็นประโยชน์ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปต่อไปเนาะ วันนี้ รุจิchannel ก็คงจะนำคลิปนี้ไปก่อนนะครับผม ขอขอบคุณกับทุกท่านที่ติดตามทุกๆคนครับผม สวัสดีครับ